แล้วถ้าเกิดในแง่ของพรรคเพื่อไทยตอนนี้เนี่ยคือถ้าดูทิศทางอย่างที่คุณเศรษฐาหรือว่าคุณสมคิดเชื้อคงตอบเนี่ยเขาไม่ได้ตอบในเรื่องของนโยบายแล้วนะเขาเริ่มไปทำให้มันเป็นเรื่องการเมืองแล้วคือว่าใครวิจารณ์เนี่ยเป็นเหมือนกับคนรังแกคนจนเป็นพวกคนรวยเป็นพวกหอคอยงาช้างเนี่ยคุณศิริกัญญาและพรรคก้าวไกลคุณศิริกัญญาเองเป็นคนวิจารณ์เขาด้วยเนี่ยเข้าข่ายเป็นคนไม่เห็นหัวคนจนแล้วนะเข้าข่ายเป็นพวกหอคอยงาช้างแล้วนะเปิดบัญชีทรัพย์สินหนี้เพียบเนี่ยเป็นคนอยู่บนหอคอยงาช้างแล้วเนี่ย จะอธิบายยังไงเพราะว่าเพื่อไทยเนี่ยแท็กติกทางการเมืองเขาเวลาเขามีปัญหาการเมืองเขาจะอ้างอย่างนี้ตลอดว่าคนที่วิจารณ์เขาเนี่ยไม่เข้าใจคนจนเขาคือคนที่ห่วงใยคนจนคุณศิริกัญญาจะตอบคำถามไงว่าชาวบ้านฟังแล้วก็เพื่อไทยจะเอาตังค์มาให้ชาวบ้าน10,000ทำไมก้าวไกลออกมาค้านก้าวไกลเป็นประชาธิปัตย์เฟส2เป็นพรรครังแกคนจนหรือเปล่าจะอธิบายยังไงกับข้อหานี้ครับ
ค่ะ ก็มันก็ง่ายมากเพราะว่านักวิชาการหลายคนก็ออกมาบอกว่าเวลาจะแจกเนี่ยควรจะแจกแต่เฉพาะคนจน
อื
อยู่แล้วถูกไหมเขาพูดกันแบบนี้กันตลอดไม่มีใครบอกว่าไม่ต้องแจกเลยไม่ต้องแจกเลยแม้แต่บาทเดียวหยุดทำอะไรเงี้ยถูกไหมคะเขาก็จะบอกว่าโอเคควรให้เฉพาะกลุ่มมากกว่านะมากกว่าที่จะทำแบบเหวี่ยงแหนะคะส่วนทางพรรคก้าวไกลเองเราก็เสนอแนะเรื่องนี้มาโดยตลอดบอกว่า
ม อืม อืม
ไม่ควรที่จะให้ร้านค้าห้างใหญ่เข้าโครงการนี้ควรจะรับเฉพาะที่เป็น
อืม
SME เท่านั้นนะคะเพราะว่าหนึ่งก็คือนี่แหละมันก็เราก็จะมีมุมมองในเรื่องของการกระจายรายได้สองก็คือว่าถ้ามันจะกระตุ้นเศรษฐกิจให้มันได้ผลจริงๆเนี่ยถ้าเป็นร้านรายเล็กรายย่อยเนี่ยมันจะหมุนได้หลายรอบมากกว่าคุณนึกภาพออกไหมคะว่า
อืม อืม
ร้านค้ารายเล็กรายย่อยเดี๋ยวพอของหมดพรุ่งนี้ก็ต้องไปเติมพรุ่งนี้ก็ต้องไปซื้อเพิ่มก็ซื้อ โชห่วยยี่ปัวในตลาดก็เราก็เอามาเติมใหม่อีกทีนึงอะไรเงี้ยก่อนที่มันจะกลับไปสู่ เจ้าสัวหรือว่าเจ้าของผลิตภัณฑ์ต่างๆที่ผลิตออกมาแต่ว่าถ้าพอเป็นห้างใหญ่ห้างสรรพสินค้าร้านสะดวกซื้อพวกนี้เงินมันถูกสูบแล้วเข้าสู่ส่วนกลางอย่างรวดเร็วอ่ะกว่าที่มันจะปล่อยออกมาอีกทีนึงเนี่ยมันก็โหต้องรอให้มีการตัดสินใจในระดับผู้บริหารในระดับบอร์ดว่าจะต้องมีการลงทุนเพิ่มหรือไม่อย่างไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะดังนั้นเนี่ยในมุมมองของจะทำให้ช่วยคนจนจริงช่วยได้และอาจจะ
อืม
ได้เยอะมากได้เยอะมากกว่านี้ได้เยอะโครงการมากกว่านี้ด้วยถ้าเอาไปใช้กับคนที่มีรายได้น้อยจริงๆนะคะแล้วก็ให้กับร้านค้าที่เป็น
อืม
SME เป็นรายเล็กรายย่อยจริงๆนะคะดังนั้นเนี่ย
อืม
argument แบบนี้เนี่ยฉันก็คิดว่ามันก็ประหลาดเพราะว่ามันก็ไม่มีใครบอกว่า จะไม่อยากให้คนจนเขาก็บอกว่าอยากให้เฉพาะคนจนมากกว่านะคะอันนี้ ก็ยังงงๆว่าเอ๊ะทำไมวันนี้เพื่อไทยมาไม้นี้เนาะไม่ใช่แค่คุณสมคิดเชื้อคงเนาะ ตลอดวันนะคะดร.หญิง คุณน้ำจิราพรอะไรพูดแบบนี้กันหมดเลยนะคะเหมือนเป็นแพทเทิร์นมาเลยว่าจะสู้
อืม อืม
ด้วยคำตอบแบบนี้
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube Matichon TV เพียงแค่สแกน QR Code ได้เลยครับ